กาย
ครับ
มาดูควายจะออกลูกแล้วเนี่ย
น้ำนม น้ำมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้มันน้ำค่ำมัน
น้ำค่ำคืออะไรอ่ะ
ทำไมเท้ามันใหญ่จังเลยตัวนี้น่ะ
ไม่รู้ หนูเห็นทั้งขามันอ่ะ
เออนะมันจะออกแล้วนะขามันยืดยาวออกมาอีกแล้วนะ
ขามันอยู่ในน้ำของแม่มัน
ใช่ครับนะมันกำลังเบ่งออกมาเห็นหัวแล้ว หัวกำลังโผล่แล้ว ลุ้นลุ้นลุ้นกายลุ้นนั่น
ออกมาแล้ว
ถุงน้ำเยี่ยวมันออกมาแล้วนั่น
เราบอกแล้วว่าหัวมันอยู่ตรงน้ำเยี่ยวมัน
<laughs>
โอ้โหน้ำเยี่ยวมันใหญ่มาก
เออออกนะมันจะแตกนะตรงนั้นจะแตกเละเลยนะตรงนั้นนี่หนูยืนอยู่ตรงนี้นี่
นี่เหรอ
ครับ มันไม่โดนหนูหรอกหนุนไอ้สายฝนมันนอนแล้วหนู สายฝนก็เพิ่งคลอดได้2 วัน
มันเหนียวขี้ควายอ่ะ
<laughs> นี่หนูมายืนอยู่ตรงมันแห้งๆครับ นี่ใกล้จะคลอดแล้วลูกนะ
ขี้ควาย
<laughs> วินาทีควายคลอดลูก
เช็ดออกให้หน่อย
ไม่ใช่ขี้ควายมันเป็นโคลนเฉยๆ
ทำไมอ่ะ
ใกล้ออกแล้วครับ ผู้ที่มาเฝ้าควายออกลูก <laughs> น้องสกาย ส่วนพวกนั้นโดนไล่ออกนอกคอกเรียบร้อย พวกตัวก่อกวน
เดี๋ยวแต่ไอ้ตู้กับไอ้นี่เขาที่มันมีลูกใช่ไหม
ใช่ครับ บรรยากาศสดๆควายออกลูกนะ กายมันเบ่งแล้วเบ่งแล้วจะออกแล้วลูก อีกนิดเดียว
พ่อทำไมไม่แยกกรงมันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนไปถึงตรงนั้นน่ะ แล้วก็สร้างอาหารไปถึงตรงนู้นเพราะว่ามันจะได้ไม่ มากวน พวกนี้อ่ะ
อ๋อใกล้แล้วเดี๋ยวให้ออกเองก่อนถ้าออกเองไม่ได้เราค่อยเข้าไปช่วยดึง
ระวังน้ำแตกใส่ด้วยนะ พ่อพูดว่าระวังน้ำแตกใส่ด้วย
โอเค
พูดสิ
<laughs> พ่อพูดไปแล้ว เห็นไหมสกาย ควายออกลูกแล้วครับนั่น ออกแล้ว เมื่อกี้นี่เราถ่ายไม่ทัน ออกเร็วจัด เนี่ยยืนแล้ว เพิ่งออกได้ประมาณ 15 นาที <laughs> มันชื่อว่าอะไรนะครับ ชื่อว่าอะไรเนี่ยตัวนี้ สายฟ้า เฮ้ย ตัวแรกชื่ออะไรนะ สายฝน อ๋อ เดี๋ยวเรารอเอาน้องควายทีนี้ น้องควายก็คือรก ใช่ครับ หานม หานมแล้ว เอา กินนม กินเลย กินเลย กินนมได้แล้ว โอ้ย เก่งเก่ง ยัง ยัง เจ้าสายฟ้าครับ หลังคลอดได้ประมาณ 20 นาที กินนมได้แล้ว ถือว่าพัฒนาการดีนะครับ หมานแต่ตัวผู้ครับผม <laughs> ได้ตัวผู้อีกแล้ว เอา บ่เป็นหยัง ว่าแต่ได้เลี้ยงครับ ตัวผู้ตัวเมียก็เอา